ในวันนี้ครับผู้ตัดสินที่หนึ่งครับสุริโยกันหาชาลีครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งหานยศห่วงราบผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับปฐมพงษ์อนันต์ลักษณะกุลครับผู้ตัดสินที่สี่วุฒิพงษ์เกตคำ ขอเสียงแฟนๆทั้งสองทีมในไลฟ์หน่อยนะครับ มาติดตามชมการถ่ายทอดสดกัน
เกมการแข่งขันเริ่มครับ ฝั่งของลำปาง เอฟซี ในในชุดเก่งของเขาครับชุดสีเขียวนะครับบุกจากฝั่งซ้ายไปขวาและนครราชสีมา
จะถ่ายไว้นะ พลิ้วหนีครับ เคาะบอลเข้ากลางได้แล้วเปลี่ยนแกนเร็วทันทีให้กับเกรกฮูล่าเอาบอลลงเอาบอลลงแต่งบอลแล้วก็เปิดเข้ามาได้เลียดเดวิสันจับบอลได้กลับตัวยิง เข้ามือของกิติ ชัดชัยครับเปิดบอลเข้ากลางไคโอไคโอยิงไปติดบล็อกครับ แล้วบอลก็เข้า วีรวัฒน์ยังพลิกไม่ได้ครับ วราดอนเปิดมาให้กับเมวินรอเลนเซนลากจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเปิดมาเสาสองเลยออกไปหมดเลย
โอ้โห เปิดแรงไปครับให้ช่องนี้นี่มา
ผู้เล่นลำปาง เอฟ ซี ค่อยๆขยับขึ้นหน้ามา pressing ณัฐวุฒิเปิดยาวออกมาทางฝั่งขวาเป้าหมายอยู่ที่เกรกฮูล่าเก็บบอลได้เปิดเข้ามาเรื่อยๆเกือบจะถึงเดวิสันครับ อู่ต้องชมเลยจังหวะนี้ครับสไลด์ วีรวัฒน์ ให้กับวราดอน คอสเข้ามาอ่าแล้วครับเสาสองเก็บได้แล้วยัดเข้ามาตรงกลาง
โอ้โหนะ เลือกที่จะยัดให้เพื่อนครับ ด้านของเกล็ก ไปบอลมาครับอาทิตย์ สารัตอีกครั้งหนึ่งมองแล้วเปลี่ยนแกนแมนหรือเปล่าแล้วมีพื้นที่ตวัดเข้ามาโอ้โห ตรงนี้ครับ โอ้โดนไม่เต็มครับ
เหมือนแบบแปรบอล
ครับ
มันไม่เต็มเท้าอ่ะแล้วโต้กลับมาเร็วทันที รอเรนเซน ขยับหลอกหลอกแล้วก็เปิดมาให้กับเดวิสันเกี่ยวบอลลงเข้าขวายิง
โอ้โห
ไม่ผ่านมือกิติศักดิ์
หน่วยที่สีเกตสีเกตจับบอลเหมือนจะห่างไปแล้วครับแต่ยังได้ครับเอาแต่เสียบอลให้นครราชสีมา หนีให้ช่องนี้มาแล้ว โอ้โหแล้ว
โอ้โห ได้ไหม
ยังไม่
เลโอวิ่งเข้ามากดจังหวะนี้บอลเหินข้ามคาน สิทธิ์ล้มลงไปครับอ่าไม่ใช่เอกสิทธิ์ขออภัยเป็นณัฐวุฒิล้มลงไป แล้วตัดกลับมานี่เป็นการโต้กลับ ของลำปางอิมแจยอกเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษได้ขวิดบางๆครับโดยไคโอ พงสายริยาชิงจังหวะเล่นได้ก่อนแต่ว่าบอลกลับมาถึงไคโอไคโอขยับพาบอลลากจี้เข้าหาเขตโทษครับไคโอยังมาได้โยกหลอกทีนึงยิงด้วยขวาไปติดบล็อกอิมแจยอกให้กับวสันต์โอ้โหยิงแป๊กไปหน่อยครับ ทำชิงหนึ่งสอง บอลอยู่ที่เกรกฮูล่า อ่าแล้วครับทางขวาสุดคอสบอลเข้ากลางแล้วถึงบอลก่อนครับปัดด้วยปลายมือครับกิติศักดิ์ โอ้ยแล้วหวด เอาฟาวครับ น่าจะเจ็บทั้งคู่ ถึงจังหวะอยู่แต่งเข้าขวายังไม่เปิดครับ โดนอยู่กับมีโชคมีโชคยังตามประกบติดแล้วเปิดมาโอ้โหเข้าโกไปแล้วครับไม่ใช่ประตูนะไม่ใช่ลูกบอลไม่ใช่ลูกบอลแต่เป็นคนครับ ยังพลิกไปไม่ได้ครับ วสันต์แทงสวยให้กับไคโอไคโอล็อกเข้าขวาแล้วปั่นโค้งโค้งโอ้โหโค้งไม่พอ ปกติจะไม่ค่อยยิงเท้าขวาเท่าไหร่นะครับไคโอเตะมุมโดยอิมแจยอก อิมแจยอกเปิดไปที่เสาแรกได้สะบัดหัวมง ได้มงในกรอบโดนเคลียร์ทิ้งออกมาครับ ซีเกตหวดไปบอลยังไม่ออกอิมแจยอกชิงจังหวะเอาบอลมาได้แทงขึ้นหน้าจะให้กับไคโอโอ้โห อาจะให้กับชาตรีนะครับ ไฟดีเนี่ยได้เปรียบเยอะนะครับได้ดูภาพสวยๆอ้าวสหรัฐเสียการครองบอลนครราชสีมาตัดเกมได้วีรวัฒน์จะพาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษครับเรียกฟาวได้ ฟาวชัดเจน ถึงเกรกฮูล่าด้วยครับเกรกฮูล่าดวลอยู่กับซีเกตเกรกฮูล่าสับไกยิง โอ้ต้องชมความเก๋าของซีเกตนะครับ สไลด์ขวางเอาไว้ได้ทันครับติดบล็อกของซีเกต เปิดบอลยาวเป้าหมายอยู่ที่เดวิสันแต่ว่าเลโอนี่รูปร่างสูงใหญ่นะครับแบบนี้เก็บกินได้อุ้ย บอลมันเกือบจะมุดใต้คานครับ super save อ้าวชาตรีชาตรีชิงจังหวะเล่นได้ชาตรีลากเข้ามาในกรอบเขตโทษแต่ว่าจังหวะยิงน่าผิดหวังครับ มาเพิ่มความสดนะครับมูฮัมหมัดอับบาส หลังจากที่กลางของนครราชสีมาเนี่ยคือดูช็อตไปเลยในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับซึ่งโค้ชโจเขาก็แก้เกมเร็วนะครับ เล่นหลายจังหวะไปแล้วครับ ไคโอว่างเลยครับไคโอหยอดเข้ามาเปิดโค้งโค้ง แล้วบอลสุดท้ายครับ
เก็บรายละเอียดไม่ยุ่งแบบนี้ นะ
ลูกทุ่มครับเพื่อนวิ่งไปแล้วแม่แต่ว่าทุ่มช้าไปหน่อย เกรกคูล่าจักกระชากขึ้นหน้าไปครับโดนทำฟาวโดนเกี่ยวเอาไว้ครับ รอเลนเซ่นครับยังวิ่งตามไปเอาบอลได้ ชิงเหลี่ยมกันอยู่เอาบอลกลับมาได้ดี อิมแจยอกจะลากลุยไปเองครับ บอลโต้กลับขึ้นมาโอ้เหมือนว่ายังไม่ได้โดนบอลเลยด้วยซ้ำครับแต่รับใบเหลืองไปแล้ว เปิดมาไคโอมงตั้งเสาสองโกล ชาตรี รัตนวงศ์ ลำปางออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ขว้างเสื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวรีบมารับใบเหลืองจากอาจารย์ด้วย ดูภาพช้าครับ ทัศกรเล็งไปที่เสาสอง นี่ครับหม่งตั้งมาพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินครับ ทัศกรโยนไคโอมงตั้งแล้วมาจบสกอร์ที่ชาตรีรัตนวงศ์ เป็นแอสซิสต์ที่สองของไคโอในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ เป็นเหลืองที่สองเออ เออผมก็ ลืมไปเลยว่าเขาโดนเหลืองไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ ดีใจลืมตัวไปหน่อย คราวนี้งานมางอกฝั่งลำปางแล้วครับนำหนึ่งศูนย์ก็จริงครับแต่เหลือผู้เล่นน้อยกว่าครับ บอลมาถึงอิมแจยอกอีกครั้งหนึ่งอิมแจยอกหลบไปหนึ่งแต่ว่าไม่พ้นตัวที่สองยัง cover ได้ดีสไลด์กวาดไว้เลยซีเกตโอ้ยฟาว เกมเริ่มจะหนักแล้วครับ สมเกียรติ วางบอลลึกเข้ามาในกรอบเขตโทษเลโอมงได้แล้วมงนุนไปอีกทีหนึ่ง โถมตัวเข้ามามงครับแต่ยังมีซีเกตหมาดปูเต้ครับมงสกัด แต่มุมทางฝั่งขวาโดยสมเกียรติ เปิดมาเสาสองได้มงแบบโหนโหน มูฮัมหมัดอับบาส กวาดจังหวะนี้ ยัง กระดกหลบมาได้ครับ เปิดบอลก็ไม่พ้นอีกฮะพรสวรรค์นี่ทิ้งตัวขวางเอาไว้ หนึ่ง พรสวรรค์ได้บอลก็เคลียร์ออกไปก่อนเลยครับ ไม่เก็บบอลแล้วตอนนี้หัวทิ้งออกไปไกลๆ โอ้ยแล้วสับขาหลอกแต่กลายเป็นว่าบอลมันลั่นแล้วก็ออกหลังไปเอง ทำท่าจะเปิดยังไม่เปิดล็อกเข้าซ้ายแล้วก็หยอดมา แล้วเข้ามือของกิติศักดิ์ มีธงล้ำหน้าจากผู้ช่วยผู้ ขอเช็คสถานการณ์คู่อื่นหน่อย อ้อตอนนี้สุพรรณนำอยุธยา หนึ่งศูนย์ นะครับ น่าจะเป็นการลุ้นในจังหวะสุดท้ายครับ สมเกียรติ ดูครับว่าจะเข้าจุดโฟกัสไหมสมเกียรติวางมาตรงกลาง แล้ว ยังไงหมดเวลา ลำปาง เอฟ ซี หนึ่งนครราชสีมาศูนย์ อุ้ยเกมมันมาสนุกในช่วงสิบนาทีสุดท้ายนี่แหละครับ ชาตรีรัตนวงศ์ครับคือผู้ทำประตูชัยในเกมนี้หนึ่งต่อศูนย์ ปลดล็อกครับ สามแต้มแรก แล้วอันดับแบบเรียลไทม์นะครับณตอนนี้เนี่ย ก็จะแซงทั้งกระบี่แซงทั้ง ชัยนาทฮอนบิลแล้วก็แซงเกษตรศาสตร์ด้วย ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้านะครับ ยังไง ก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับลงแข่งในแมตช์ต่อๆไปครับทั้งลำปาง เอฟ ซี แล้วก็นครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ครับ ซึ่งแน่นอนว่าผลที่มันจบลงแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เชียงใหม่ เอฟ ซี เป็นอันดับที่หนึ่ง สี่นัดสิบคะแนนนะครับ